สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมดจะมาแต่งหน้าในลุคที่เป็น everyday look ค่ะ สามารถแต่งกันได้ทุกวันนะคะ โดยที่มีตัวเอกหนึ่งตัวนะคะ เป็นแป้งตัวนี้ค่ะ แป้ง Babalah นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นแป้งแม่มดนะคะ ที่แบบว่าสามารถกลบสิวรอยทุกอย่างได้นะคะ เรียบเนียนคุมมันทุกสิ่งอย่าง everything อยู่ใน Babalah นะคะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ตัว makeup base ก่อนนะ ลงที่ผิวนะคะ ก็เป็นการปรับสีผิวนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้แป้ง Babalah เลยนะคะ โดยที่ใช้พับนะคะมดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พับเลอะเทอะมามากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตรงนี้มีรอยสิวนะคะ ใช้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป้งเนื้อแป้งลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็แตะลงไปนะคะ แล้วก็นวลออกมาอย่างนี้ แตะแล้วก็ทำเป็นวนๆอย่างเงี้ยค่ะ กริป สิวหาย แล้วเนื้อเบาค่ะ เนื้อถือว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อเบามากจริงๆนะ แล้วก็ กลบได้ดีนะคะนี่นะคะสองด้านนะคะ ก็ กลบให้ดูกันต่อนะ คือมดว่าถ้าสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เป็นสิวแบบว่าเม็ดอ้วนที่มีแบบเป็น3มิติ4มิติขึ้นมานะคะ มีแค่รอยเฉยๆนะ ถือว่าใช้ได้ดีมากเลยนะ เนียนเบา ก็ต่อไปก็เป็นการแต่งหน้าต่อเลยนะคะ จะให้ดูว่าถ้าเราใช้พวกบรัชที่มันเป็นเนื้อครีมนะคะ จะเป็นยังไงนะ ใช้นิ้วเนี่ยแหละ ง่ายๆดีนะคะ แล้วก็ แตะ คือนอกจากตัวครีมบัตรต้องดีนะ แป้งต้องดีด้วยนะ เพราะไม่งั้นนะ ถ้ามันพังมันจะพังไปกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ เทรนที่ ปัดแก้มเหมือนเกอิชาค่ะ ปัดตรงช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็ขึ้นมาถึงด้านข้างนะคะ สามารถแต่งตาได้ด้วยนะคะ บอกแล้ว everyday look ก็คือแบบเป็นลุคที่ สวยเบาสบายนะคะ ดู ง่ายๆ แต่งได้ไวๆนะ เอาปากไปด้วยเลย ใช้ด้าน พู่กันนะคะ ค่อยๆสะบัดก่อน นะคะมดจะใช้แปรงปลายตัดนะคะกับ ไลเนอร์แบบครีมนะคะของ Illamasqua นะ คือวันนี้เราอยากจะเขียนแบบคิ้วดำเข้มแน่นนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็แตะเติมเข้าไปนะคะ ใช้ ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ สีอ่อนนะคะ สะบัดทับไปอีกทีนึงนะคะ คือแต่จริงๆคือมดต้องการเน้นว่าเราอยากคิ้วดำเข้มใช้อายแชโดว์แบบครีมนะคะ อันนี้เบอร์เบอรี่นะคะ ทั่วบล็อกตานะคะ บล็อกตาคือแบบกระบอกตากรุบกริบเนี่ยค่ะ แตะลงขอบตาล่าง Babalah นะคะ กบทับลงไป หรือเราจะกบทับทางแก้มไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่า แก้มมันลอยขึ้นมา แล้วก็มาใช้เบอร์เบอรี่นะคะ เป็น Fresh Glow Stick นะคะ ตัวนี้ใช้ลง ในส่วนของการไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นของ ดั้งนะคะ หัวตาใต้ตาได้หมดนะคะ โหนกคิ้วนะคะ ได้หมด รอยหยักปากนะ ใต้คาง เราลงทับแป้งได้โดยที่มันก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็เป็นอีกแท่งนึงนะคะ เป็นFace Contour นะคะ มันจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ เอามาลง สันจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ่ายออกมา ปัดขนตาวันนี้มันจะใช้ตัวของ Too Faced นะ อันนี้ก็จะเป็น Base and Top Coat นะคะ คือลำดับ 1 ลำดับ 2 จากนั้นจะใช้ตัวสีขาวนะคะ เป็น step 2 จากนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น step 2นะคะ เป็นเหมือนไฟเบอร์นะคะ ใช้ตัวแรกตัวเดิมนะคะ ปัดทับไปอีกทีนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ขนตาที่ดูแบบ ฟูอลังนะคะ แต่ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ
ท้ายนะคะ ปัดขนคิ้วนะคะ ด้วยมาสคาร่าคิ้วที่เป็นโทนทองเลยนะคะ คือที่มาเขียนไปนะมาให้มันเป็นสีดำใช่ป่ะ แล้วเราก็เอาสีทองอะมาปัดขนคิ้วแบบนี้ เนี่ยเพื่อให้เคลือบให้ออกมาเป็นสีไล่เหมือนสีผมนะคะ คือมันจะมีเหลือบเหลือบสีดำๆเทาๆ แล้วก็เป็นทองประกาย มันจะได้เป็นสีเดียวกันนะคะทาปากนะคะด้วยตัวนี้นะคะ Kat Von D นะคะ เป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte นะคะ ทาทับได้เรื่อยๆนะคะ ทับไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นคราบนะคะ ก็เรียบร้อยไปนะคะกับลุคนี้นะคะที่แต่งให้ดูนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวเด็ดตัวนี้นะคะ Babalah นะคะที่เขาส่งมาให้มดลองเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะคะ การที่ลงแป้งอย่างเดียวโดยไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ใดๆนะคะ ก็สามารถกลบรอยสิวได้นะคะ แล้วก็ดูเนียนนะคะเนี่ยค่ะเนียนเบาแล้วก็ดูไม่หนักหน้าเลยค่ะ ความรู้สึกคือแบบเบาสบายหน้ามากๆนะคะ ก็ขอบคุณ Babalah มากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันยังไงพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ